นี่สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ตุ๊กอยู่ที่ซอยละลายซับนะ มีร้านแนะนำนะคะ จะเป็นร้านที่ขายของทอดนะคะ พวกปอเปี๊ยะ เผือกทอด ข้าวโพดทอด เต้าหู้ทอดนะคะ แล้วก็ขายอาหารเจ แต่ถ้าปกติที่ไม่ใช่ช่วงเจก็คือจะเป็นขนมผักกาด ผัดไทยใช่ไหมคะ
คั่วไก่
คั่วไก่ด้วย อันนี้ก็คือว่าขายตามเทศกาลกินเจนะ อันนี้จะเป็น อันนี้อะไรคะ
อันไหนคะอันนี้หมี่ซั่วค่ะ
อันนี้ อันนี้หมี่ซั่ว แล้วก็
อันนี้ยากิโซบะ
ยากิโซบะ
ขนมผักกาด
อันนี้ขนมผักกาด ก็คือถ้ามาปกติเลยก็คือจะเจอขนมผักกาด ผัดไทย ถ้าขายกล่องละเท่าไหร่คะ ห้าสิบ
อ่าถ้าเป็นพวกนี้ขายกล่องละห้าสิบค่ะ
กล่องละห้าสิบนะคะ
ถ้าผัดไทยกุ้งสดเจ็ดสิบถ้าวันธรรมดาที่ที่มีนะคะ
ค่ะ
คั่วไก่หกสิบค่ะขนมผักกาดห้าสิบ
ค่ะ อันนี้ที่ตักก็คือจะใส่กล่องให้ลูกค้าแบบนี้นะ
ค่ะใช่ค่ะ
อย่างที่นี่ก็คือว่าจะเป็นขายพนักงานออฟฟิศเป็นหลัก
ใช่ค่ะ
แบบนี้เลยจะทานสะดวก อย่างคนที่เขามาก็คือมาซื้อแล้วก็ทานเป็นอาหารเช้า หรือว่าจะมาทานตอนเที่ยงก็ได้ สะดวกมากๆนี่ซื้อใส่กล่องไปทานที่ออฟฟิศได้เลยนะ อยู่ที่ซอยละลายซับนี่อย่างที่ลูกค้าเขาเข้า นี่ดูดูน่าทานมาก อ่าเดี๋ยวไปดูฝั่งของของทอด อย่างของทอดจริงๆอ่ะจะมีครบเลยนะคะ ทั้งข้าวโพด แล้วก็มีอะไรอีกที่ขาดไปตอนนี้เหลือเป็นปอเปี๊ยะเผือกทอดเต้าหู้ทอดนะคะ จะเป็นช่วงที่ตอนนี้เขาพักเตาพอดีนะ เพราะว่าต้องทอดไปขายไปแบบร้อนๆอย่างปอเปี๊ยะขายชุดละเท่าไหร่กันคะพวกเนี้ย อย่างพวกปอเปี๊ยะพวกเผือกพวกเต้าหู้ขายชุดเท่าไหร่อ่ะ ชุดละสี่สิบอ๋ออ๋ออย่างอันนั้นก็คือ
ไชเท้าค่ะ
อันนั้นคือไชเท้า นี่เดี๋ยวน้องเขาจะทอดก็คืออันนี้จะเป็นไชเท้า ตัวไหนที่ลูกค้าชอบทานที่สุด
เผือกค่ะ
เผือก นี่มันดูมันดูเดี๋ยวน้องเขาจะทอดไชเท้านะ จริงๆอ่ะอร่อยทุกอย่างเลยนะ ถ้าจะสั่งแบบว่าสั่งเป็นคละก็คือรวมได้ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ รวมได้
รวมได้เลยนะคะ มาดู ที่นี่จะขายวันอะไรกันบ้างนะ
ถ้าปกติที่ขายผัดไทยก็ขายวันจันทร์กับวันพุธค่ะ
วันจันทร์กับพุธ ซื้อได้ตั้งแต่กี่โมงอ่ะ เสร็จกี่โมง
หกโมงเช้าค่ะ
หกโมงเช้าเสร็จแล้วนะคะ
ถึงบ่ายบ่ายโมง
อืม ถึงบ่ายโมงนี้ น้องเขาเอาลงไปแล้ว ดูนะ นี่ ที่ลงไปนี้จะเป็นไชเท้า
ไชเท้าค่ะ
มามาเดี๋ยวเดี๋ยวชิม นี่เมนูขาย ขายที่แบบขายช่วงเนี้ยเมนูเจนี่คือขายดีเลยนะคะ ดู ใครอยากจะทานเป็นเมนูเส้นพวกยากิโซบะผัดหมี่ซั่วก็คือทานเป็น พวกเส้นๆได้เลยหรือว่าใครอยากจะทานพวกเมนูของทอดก็มาฝั่งนี้นะคะเป็นพวกเต้าหู้พวกเผือก พวกข้าวโพดหัวไชเท้าเปาะเปี๊ยะนี่นี่เริ่มเหลืองแล้ว มาเดี๋ยวเอามาชิม เดี๋ยวของพี่สั่งแบบแบบรวมเลยนะ จะได้แบบทีเดียว
อะไรคะก่อนค่ะ
ใครอยากทานเผือกทอดมันมันทอด พวกข้าวโพดพวก ปอเปี๊ยะเต้าหู้นี่มาได้นะคะ ชื่อร้านว่าอะไรอ่ะ
ไม่มีชื่อร้านเลย
อ๋อไม่ได้ตั้งชื่อร้าน ก็คือจะอยู่ปากทางของซอยละลายทรัพย์
ซอยห้า สีลมซอยห้า
ซอยห้าใช่ไหมคือเข้ามานิดเดียวเองนะอยู่ปากทางเลย
หลังเซเว่นนะคะ
หลังเซเว่น นี่ได้แล้วนะคะ หอมมากๆมาเดี๋ยวเรา มาชิมแบบรวมเลย นี่น้องเขามาจากหนองแขมนะคะ ยอมยอมมาจากหนองแขมเพื่อว่ามาเอาตลาดละลายทรัพย์เนาะ
อะไร
มันคุ้มกว่ากันเนาะเรายอมมาไกลอะแต่ว่ามันได้ตลาดที่คนเยอะ อืม เสร็จแล้ว มาเดี๋ยวมาชิมกัน
จะเหลือข้าวโพดอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวแป๊บ
อ่า เดี๋ยวน้องเขาจะทอดข้าวโพด คือจะมีปอเปี๊ยะ มีข้าวโพด มีเผือก มีหัวไชเท้า แล้วก็มีเต้าหู้ทอดนะคะ สั่งรวมได้เลย ชุดละห้าสิบ ใช่ไหม ชุดละเท่าไหร่ห้าสิบ
ถ้ารวมทุกอย่างห้าสิบค่ะ
อันนี้น้องเขาก็จะเอาพวกเศษออกให้หมดเลยนะคะ ไม่ให้เหลือเลย เดี๋ยวเขาจะลงเป็นข้าวโพดนะ ในชุดใหม่ ช่วงนี้ทานเจกันน่ะ มาทานได้นะคะ นี่ เดี๋ยวมาทอดข้าวโพดต่อนะคะ
โอเคขอแป้งหน่อยดิ
ที่ขายดีที่สุดจะเป็นตัวไหนอะคะ
ข้าวโพดแล้วก็เผือก
อืม
แล้วก็เต้าหู้อะ
อืม แป๊บเดียวเหลืองแล้วเนาะ คือไฟเป็นแบบไฟกลางเหรอคะ ใช้ไฟกลางเหรอ
แต่ไฟเปิดตลอดนะคะ
อืม น้ำมันก็เลยร้อนอยู่ โอ้ย เหลืองแล้ว
ขายยังไงเห็นเงินก่อนนะคะ
ค่ะ อย่าง อย่างตอนเนี้ย ซอย ซอยละลายซับคนกลับมาเดินเยอะมากแล้วใช่ไหม
ส่วนใหญ่เป็นพนักงานนะคะ
อืม แต่นักท่องเที่ยวก็เห็นเยอะเหมือนกันเนาะ คือชาวต่างชาติเยอะเลยนะคะที่เนี่ย คนที่เขาเข้ามาเห็นเขาลองทานหลายอย่างแล้วอะ เขาเห็นอาหารไทยน่าทานเนาะ เขาก็ชิม นี่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะ นี่ กรอบนอกนุ่มในนะคะ น่าทานมาก อ่ะ เดี๋ยวมาชิมกัน มาเดี๋ยวเราสั่งเป็นแบบรวมนะคะ เดี๋ยวมาชิมกันนะ
อันนี้ของพี่เขาใช่ไหมกิ๊ก
อันนี้คือเป็นรวม
ใช่ใช่ใช่
จะมี เปาะเปี๊ยะ มีข้าวโพด มีเผือก มีเต้าหู้ มี ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะปอเปี๊ยะเผือกเต้าหู้ไชเท้า
อ่า ไชเท้า อันนี้คือครบเลย จะเป็นแบบชุดละห้าสิบ
เต้าหู้ไหมครับ
มามาเดี๋ยวชิมเลย
แม่จะพูดไหมครับ
เอาเต้าหู้ด้วยไหม
ใส่ไปแล้วลูก
รวมเต้าหู้ใส่ไปแล้วไง
หนูใส่ไว้ข้างล่าง เดี๋ยวดูดูพ่อค้าคนเก่งน้องก้าว น้องก้าวมาช่วยแม่ขายปิดเทอม ใครมาที่ซอยละลายทรัพย์มาร้านน้องก้าวอยู่ปากทางเลยนะคะ เดินเข้ามานิดเดียวนะเนี่ย เดินเข้ามานิดเดียวเลยจากปากซอย ละลายทรัพย์นะ ติดกับธนาคารกรุงเทพ อันนี้เราก็จะมีถั่ว
อาคารเนี่ยเหรอพี่ ไม่มีป้ายอาคารเนาะ
ทานกับน้ำจิ้ม อ่า ชิม ชิมเลย
อย่าลืมไปกินขนมถ้วยนะครับ
กินหมดแล้วลูกขนมถ้วยอ่ะ เดี๋ยวชิมตรงนี้เลย
หมายถึงคนในคลิป อย่าลืมไปกินขนมถ้วยนะ
คนในคลิปอ๋อ
อ่า
ครับ
คนในคลิปนะ
ขนมถ้วยอร่อย ร้านแม่หนูก็อร่อยเหมือนกันแต่ขนมถ้วยอร่อยกว่า
นี่ มาชิม
ใช่
อร่อยเหมือนกันแต่
อ่ะ เดี๋ยวชิมนี่ดูดูพ่อค้ากำลังรอลุ้นอยู่ว่าจะชิมยัง ที่ขายดีก็คือเผือก
ค่ะค่ะ อยู่ข้างล่างเลยพี่
เผือกอยู่ข้างล่างเลย
เต้าหู้ลองดูนะคะแบบกรอบกับไม่กรอบต่างกัน
อ่ะ อันนี้เต้าหู้มันอยู่ข้างบนนะ ชิม เอาเอาที่ข้างบนก่อนเลยมันจิ้มง่าย นี่ใส่น้ำจิ้มเลยนะ อืม อร่อยอร่อย
อะไรคะ
ร้อน
อย่าลืมไปกินขนมถ้วยนะครับเพราะขนมถ้วยอร่อยกว่าแม่หนู
อือหือ
นี่มึง
<laughs>
ช่วยขนมถ้วย ก็จริงนี่
น้องก้าวเขาติดใจขนมถ้วยอะ ขนมถ้วยฮกเฮง อ่า อันนี้จะเป็นปอเปี๊ยะ อืมปอเปี๊ยะจะเป็นไส้วุ้นเส้น ไส้เจ อ่า เดี๋ยวมาชิมข้าวโพด อืมข้าวโพดชิ้นใหญ่มากเลย
ที่หนึ่งแม่หนูที่สองเอ่อแล้วก็ขนมถ้วยที่สาม
ว้ายหยดหยด
ที่สามอร่อยสุด
อืม อ่ะต่อต่อ เมื่อกี้ทานข้าวโพดไปแล้ว เหลือเผือก
อยู่ข้างล่างเลยค่ะ
อันนี้เป็นหัวไชเท้า
ใช้เท้าค่ะ
นี่นะคะ มาชิม โหอร่อย อร่อยทุกอย่างเลยนะ อืม
สแกนได้ได้
อืม หัวไชเท้าอร่อยนะคะ
อะไรคะ
หัวไชเท้าทอดแล้วอร่อยเลยนะ
กล่องนี้นะคะ
อ่า อันนี้เหลืออีกอย่างหนึ่งจะเป็นเผือกที่ยังไม่ได้ชิม อืม โหเผือกอร่อยมากเลยอะ เผือกมันจะมีความหอมนะคะ แล้วก็ไอ้ตรง เหมือนก็ไอ้เส้นเผือกที่มันโดน โดนเคลือบด้วยแป้งอะ มันจะกรอบ กรอบนานเลยอะ อันนี้อร่อยมากนะ นี่แนะนำกันนะ ใครที่ทานเจ หรือว่าไม่เจอะ ก็ทานได้นะคะ ของทอดอร่อยมากนะ นี่ที่น้องเขาขาย นี่อร่อยมาก เอามาฝากกันนะคะ ร้านเผือกทอด เต้าหู้ทอดนะคะ แล้วก็หมี่ซั่ว ผัดยากิโซบะนี่ขายดีทุกอย่างเลยในเทศกาลกินเจนะ เข้ามาจากปากทางนิดเดียวนะคะ เอามาฝากกันนะคะ อ่า เดี๋ยวให้ถาม คือโทรสั่งได้เลยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่า เบอร์อะไร
ศูนย์แปดศูนย์ค่ะ
อ่า
เก้าสี่หกค่ะ
ค่ะ
ห้าสี่แปดแปด
ก็คือขายวัน
อ่าตอนหน้าเจขายทุกวันค่ะ
ค่ะ ถ้าน่ะ ถ้าบอกว่าเทศกาลกินเจเนี่ยคือขายทุกวัน แล้วถ้าปกติเจหมด
ขายผัดไทยคั่วไก่หนมผักกาดค่ะ
ค่ะ
ขายจันทร์พุธกับวันพุธค่ะ
จันทร์
กับวันพุธสองวันใช่ค่ะ
จันทร์กับพุธ สองวันนะคะ ให้โทรมาสั่งได้เลยนะ หรือถ้าบอกว่าใครอยากจะเอาไปออกงาน เรารับออกงานใช่ป่ะ ผัดไทย รับไหม
ได้รับหมด
รับหมดนะคะ ก็คือติดต่อมาได้นะคะ มีผัดไทย แล้วก็
ขนมผักกาด
ขนมผักกาด
ชอบคั่วไก่
อ่า แล้วก็คั่วไก่นะคะ รับออกงานเหมือนกันนะคะ นี่เอามาฝากกัน เป็นอีกหนึ่งร้านอร่อยนะ ซอยละลายซับเข้ามาจากปากทางนะคะ ของด้านที่ติดธนาคารกรุงเทพเดินเข้ามานิดเดียวเองนะคะ ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ